คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีกลิ่นหอมบางอย่างลอยมา ทั้งๆที่รอบตัวไม่มีอะไรที่น่าจะส่งกลิ่นแบบนั้นได้เลย ฉันเองก็เคยเจอค่ะ บ่อยมากด้วย ฉันมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง เรื่องของกลิ่นหอมที่ไม่มีที่มา ที่ฉันเชื่อว่ามันคือสัญญาณจากเบื้องบน เมื่อหลายปีก่อน ฉันเจอปัญหาหนักหน่วงในชีวิต มันเป็นช่วงเวลาที่มืดมน รู้สึกเหมือนตัวเองหลงทาง ไม่รู้จะเดินไปทางไหน ฉันเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย และหมดหวัง วันหนึ่ง ฉันนั่งอยู่ในห้องเงียบมาก ได้ยินแต่เสียงลมหายใจตัวเอง ทันใดนั้น ฉันก็ได้กลิ่น กลิ่นหอมอ่อนๆ หอมเหมือนดอกไม้ หอมเหมือนน้ำอบไทย หอมแบบที่ไม่เคยดมที่ไหนมาก่อน ฉันมองไปรอบๆ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีน้ำอบ ไม่มีอะไรทั้งนั้น กลิ่นหอมนั้นมาจากไหน ตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองคิดไปเอง แต่กลิ่นนั้นมันชัดเจนมาก ชัดเจนจนรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่กลิ่น มันคือความรู้สึก ความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง หลังจากวันนั้นฉันเริ่มสังเกต ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกแย่ ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกท้อแท้ กลิ่นหอมนั้นก็จะกลับมา มันเหมือนเป็นกำลังใจ เป็นความหวัง เป็นสัญญาณว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว มีใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างกำลังดูแลฉันอยู่ ฉันเชื่อว่ากลิ่นหอมที่ไม่มีที่มา อาจจะไม่ใช่แค่กลิ่น มันอาจจะเป็นสัญญาณจากเบื้องบน เป็นข้อความที่ส่งมาให้เรา เพื่อบอกว่าอย่าท้อแท้ จงเข้มแข็ง ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าคุณเคยเจอกลิ่นหอมแบบนี้ ลองตั้งใจฟังเสียงหัวใจตัวเองดูนะ บางทีมันอาจจะกำลังบอกอะไรคุณอยู่ก็ได้ ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ